สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนจังหวะนะครับเป็นจังหวะของภาคอีสานครับชื่อว่าจังหวะภูไทนะครับผม จริงๆก็ไม่เชิงว่าเป็นจังหวะภูไทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าด้วย แนวเพลงพื้นบ้านของ กลุ่มชาติพันธุ์ภูไทเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบทเพลงพื้นบ้านแล้วก็เวลานำมาประยุกต์เล่นกันกับวงดนตรีวงใหญ่เช่นวงหมอลำหรือวง ลูกทุ่งทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมเขาก็เลยจะมาประยุกต์ให้เข้ากับกลองชุดวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับว่ามันตียังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆจะไปเล่นจังหวะภูไทนะเผื่อมีคนมาบอกเอ้ยเพลงนั้นเพลงนี้นะครับเป็นจังหวะภูไทนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะครับผมจังหวะภูไทนะครับ1ห้องมี4จังหวะ hi-hat ก็เป็น1และ2และ3และ4ธรรมดาเลยนะครับผมแต่ snare นะครับผม snare เนี่ยจะมาในจังหวะและของจังหวะที่1นะครับ1และแล้วก็มาในจังหวะที่3ส่วน bass drum จะมาในจังหวะที่1จังหวะที่2เป็นจังหวะที่3จะมาจังหวะและ แล้วก็จังหวะที่4ลองง่ายๆเลยลองดูนะครับลองดูลองตีเร็วขึ้นนิดนึง1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1เพื่อนๆอาจจะเปิด hi-hat ร่วมไปด้วยก็ได้เช่น1และ2และ3และ4และ1หรือเล่น ride ด้วยก็ได้1และ2และ3และ4และ1คราวนี้เราลองเล่นแบบยาวๆหน่อยแล้วกันพร้อมลูกส่ง เคยเอ้ยพูดไทยใจสอน ก็ประมาณนี้นะครับผมใครยังไม่รู้จักว่าจังหวะภูไทคืออะไรก็ลองไป search หาคำว่าเพลงภูไทอะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ